พาไปซื้อสินค้าในดูรูทีนนะครับ ในดูทีนเนาะนะครับ เสร็จแล้วอันดับแรกนะครับ ก็จะมาที่ ลิงก์ดูรูทีนนะครับดูรูทีนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้นะครับ ลูกค้านะครับ เลื่อนมาที่ร้านค้าของ เซ็นเตอร์ขอนแก่นครับ เลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยครับ อ่าเลื่อนลงมาด้านล่างแล้วก็คลิกไปที่
อยู่หน้าที่สามใช่ไหมคะ
หน้าที่สามครับผมเลื่อนที่สามได้เลย นี่ซื้อด้วยคูปองช้อปปิ้งง่ายสะดวกซื้อได้ทั่วโลก โคตรสุดยอดเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับนี่ร้านเซ็นเตอร์ขอนแก่นครับ
เจอแล้วค่ะ
โอเค ร้านนี้แหละครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมี สามหนุ่มสามมุมนะครับ สาวด้วยหนึ่งท่านนะครับ ก็ตัวใจนะครับ ทุกคน ร้านนี้บอกเลยว่าบริการดีมาก เสร็จแล้วนะครับ
วันนี้
มาดูด้านล่างก่อนนะครับ ว่าจะมีสินค้าต่างๆ มากมายตามที่ท่านต้องการที่จะเลือกได้เลยนะครับ อ่าเสร็จแล้ว อันนี้พี่แหม่มจะซื้อสินค้าตัวไหนเอ่ย
กาแฟค่ะสิบกล่องค่ะ
อ่าสิบกล่องเลยจัดหนักมากเลยนะครับโอเคนะครับจัดหนักไปเลยนะครับ
จัดหนักไปเลยค่ะ รักษาสุขภาพค่ะอยากกินกาแฟไข่ผำ
ไข่ผำด้วยนะครับ ไม่ใช่ไข่ผำนะทุกคนนะครับก็
อ่ะ ใช่แล้ว <laughs> ไข่ผำ
ไข่ผำนะครับไข่ผำนะครับต้องฟังให้มันดีๆนะครับผม
<laughs> ชื่อ
หลายๆคน
ไอสารสกัดน่าดึงดูดมากเลยค่ะไข่ผำ
ใช่ครับ มีข้าวกล้องห้า
อืม
เพราะว่า
สายพันธุ์
เอ่อ
เป็น
ด้วย
เอ่อ
ครับ
ไข่ผำเน้นคือ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
สาหร่าย
ฟู้ด
สาหร่ายภาคอีสานนะคะไข่ผำอ่ะมีโปรตีนสูง
เกรทฟู้ดเลยใช
ครับ
่
ใช่
สรรพคุณนี้ดูแล
สาหร่ายภาค
แล้วทำ
สุขภาพได้
อีสาน
ไงต่อคะ
ดีเยี่ยม เสร็จแล้วให้เราคลิกไปที่นั่นเลยครับนะครับหกสิบก็คือกาแฟสิบกล่องกดคลิกเข้าไปได้เลย อ่าเสร็จแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเลื่อนลงมาล่างคือกดที่เพิ่มลงไปที่ตะกร้า
เพิ่มลงรถในรถเข็น ใช่ไหมคะ
เพิ่มลงในรถเข็นนะครับใช่ครับ
เพิ่มแล้วค่ะ
เลื่อนแล้วต่อไปนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลยครับดูรายละเอียดนะครับมีเรามีรายละเอียดให้ ท่านนะครับได้เข้าใจนะครับว่า ข้อมูลต่างๆของแต่ละสินค้าเสร็จแล้วมีสินค้าเพิ่มเติมถ้าท่านที่จะซื้อสินค้าจากร้านเราเพิ่มเติมก็สามารถเลือกดูได้ตามอัธยาศัยของลูกค้าได้เลยนะครับ ถ้าท่านใจสนใจสินค้าตัวไหนเพิ่มเติมก็สามารถเลือกได้เลยแต่ถ้าซื้อสินค้านะครับ เพียงเท่านี้ก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนเลยครับเลื่อนขึ้นไปข้างบนเลย มันจะมี สินค้าที่อยู่ในตะกร้า ของ ลูกค้าที่เลือกสินค้าไว้แล้วนะครับ บนสุดเลยครับ
บนสุด อ่าฮะ
อ่านะครับเห็นไหมมีรถรถรถเข็นเนี่ยนะครับกดที่
อ๋อ
รถเข็นได้เลย ข้างบนขวา ปึ๊บนะฮะ คุณได้รับ คุณได้บันทึกไว้แล้วสิบห้าเหรียญเห็นไหมอ่านะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างปึ๊บ เลื่อนลงมาข้างล่าง ครับ ดำเนินการบันทึกต่างๆปึ๊บ
ดำเนินการชำระเงินเหรอคะ
ใช่ครับลองกดเข้าไปก่อนได้เลยครับ
กดเข้าไป
จึ๊บ
อืม
อ่าแล้วก็ไปที่กระเป๋าสตางค์ของฉัน
อืม โอเค
อืม
อ่ากดคำว่าเพิ่มกองทุน แล้วก็เอาอ่าไป copy โค้ดโค้ดที่เราเคลมคูปองนะครับมาวาง
อะฮะ
อืม
อ่าแล้วก็กด
เพิ่มกองทุน
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งกดมันจะมีให้ติ๊กอยู่เห็นไหมตรงมุมมุมซ้ายด้านล่างนะครับ
โอ๊ยเกือบจะไม่เห็น อะ ใสมาก
อ่า
<chuckles>
ติ๊กติ๊กก่อนแล้วก็ไปไปวางวางไอ้คูปองลงครับ
เออ อ๋อ
อ่าวางคูปอง
ติ๊กก่อนด้วย
อ่าแล้วก็กดเพิ่มกองทุนครับ
อืม ๆ ๆ เคค่ะ กดแล้วนะเนี่ย หรือยังไม่กด
กดมาแล้วครับ
เยี่ยม เมื่อกี้มันไม่หมุน
พอมาแล้วก็ไปซื้อสินค้าได้เลยครับ
อา อ๋อ เดี๋ยวนะ เจมส์อย่าเพิ่งไปเด้อ อะ ไปที่ตะกร้า
ก่อน ที่เราจะซื้อ ของ
เออ ซื้อก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี้ตลอด
<laughs>
ซึ่งมันจะเพิ่มมันจะเพิ่มต่อวันได้ก็คือวันละหนึ่งร้อยคูปองเท่านั้นนะครับ
แป๊บ อ้าว เหรอ อืม โอ๊ย เดี๋ยวก็หมด
ใช่ครับ
<chuckles> นี่ก็ หกสิบ แล้ว โอเค ตรงนี้ปุ๊บนี่เราต้องใส่รหัสไหมคะ?
อ่าไม่ต้องใส่ครับ
ก็คือดำเนินการชำระเงินได้เลย
เราดำเนินการชำระเงินเลย
โอเค
ใช่
อืม
อืมอันนี้ก็คือต้องกรอกรายละเอียดรายละเอียดตรงเนี้ยนะครับก็กรอกตามที่อยู่เรานะที่จะให้เขาจัดส่งไปนะครับนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปครับ
โอเค อืม ค่ะ อือฮึ
ยอดรวมเนี่ยก็คืออะไรเนี่ยเจ็ดสิบห้าอ๋อรวมรวมแล้วลดลดสินค้าส่วนลดสิบห้าโอเคก็กดดำเนินการชำระเงินครับ
พร้อม เราจะเริ่มตั้งแต่ตรงไหนอะ เริ่ม
ต้องเริ่มตั้งแต่แรก
อ่า
ตั้งแต่
เลยต้องว่า
กลับไป
ตั้งแต่
วัน
ที่ร้าน
ไปก๊อบ
นี้นะคะเราจะมาช็อปเออวันนี้ใช่วันนี้เราจะจะเชิญชวนมาช็อปหรืออ่า
ก๊อบลิงก์